สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater หรือ Duplex ของ Motorola GP สองพันสอง IP หกแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นกันน้ำนะครับ Waterproof นะครับตัวนี้อ่ะวิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา เปิดเครื่องขึ้นมา ถ้ามาเจอโหมด Memory แบบนี้นะครับ เราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ เราต้องเอา ศูนย์ศูนย์เจ็ด ออกก่อนนะครับ เราถึงจะกดความถี่ได้นะครับ วิธีเอา ศูนย์ศูนย์เจ็ด ออก ให้กดดอกจันไปหนึ่งทีครับ ปึ๊บ อ่า ก็มาโหมด วี เอฟ โอ ทีนี้ก็ใส่ความถี่ Repeater นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติค่า Repeater นะครับ ภาครับ หนึ่งห้าสี่ เจ็ดร้อย นะครับ ภาคส่ง หนึ่งห้าสี่ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ ถ้าความถี่ของท่านนอกเหนือจากนี้นะครับ ให้เอาตัวนี้เป็นแนวทางนะครับอ่ะส่วนต่างก็คือ หกร้อย นะครับ ทุกครั้งนะครับ ตั้ง Repeater หรือ Duplex ต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับ ก็คือ หนึ่งห้าสี่ เจ็ดร้อย นะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ หนึ่งห้าสี่ เจ็ดร้อย เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปเมนูที่อ่าเมนูที่เดี๋ยวนะครับ เมนูน่าจะเมนู สิบสอง นะครับ เมนู สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง อ่าเมนูนี้เลยนะครับ เมนู สิบสอง นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวกดเมนู อ่ะเดี๋ยวก่อน อันนี้มันอันนี้อ่ามันเป็นตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมอ่าเป็นเมนูนี้นะครับ ถ้าท่านมาเมนูนี้นะครับอ่าเมนูปุ๊บอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเลขให้ใส่ ห้า ตัวนะครับ แบบนี้นะครับอ่าท่านก็ใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับปุ๊บศูนย์ไปก่อน อันนี้มัน หกร้อย ใช่ไหมครับ หกร้อย ก็ใส่ศูนย์ไปอีกตัวนะครับ ใส่ศูนย์แล้วก็ใส่ หกศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าหกร้อย นะครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หกร้อย เสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับ เรามาใส่เครื่องหมายบวกลบ กดลูกศรลงนะครับ มาเมนูที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เมนู เอส เอฟ ที นะครับ อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ ก็กดเมนูครับปุ๊บอ่ะไม่ทันนะครับ เมนูที่ สิบเอ็ด กดเมนูอ่ะทีนี้ก็กดลูกศรขึ้นเพื่อจะใส่ค่า มันมีให้ใส่บวกลบแล้วก็ปิดนะครับอ่ามันมี สาม ค่านะบวกลบปิด ผมจะใส่เป็นค่าลบนะครับอ่าค่าลบเดี๋ยวผมจะอธิบายทีนะครับอ่าเสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บอ่าเป็นค่าลบนะครับ เสร็จแล้วก็กด exit ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเราส่งออกนะครับ ลงส่งออกมันก็จะได้เป็น หนึ่งห้าสี่ หนึ่งร้อย นะครับอ่าถ้าเรากดส่งออกนะครับอ่าเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายลบอยู่ข้างบนเห็นไหมครับอ่าก็คืออ่าค่าลบนะครับ กดส่งออกก็จะเป็น หนึ่งห้าสี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าทำอ่าชมพร้อมกันนะครับ กดปุ๊บ อ่าหนึ่งห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ หนึ่งห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้เลยเราทำถูกต้องนะครับอ่าเราทำถูกต้อง ถ้าเราทำไม่ถูกต้องให้เรามาตรวจเช็คอ่าตามนี้นะครับก็คือ อ่าความถี่รับความถี่ส่งถูกไหมนะครับสอง สองตัวนี้เรามาลบกันถูกต้องไหมนะครับสามเราใส่ค่าบวกหรือค่าลบนะครับต้องเช็คตามนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมถึงใส่เป็นค่าลบนะครับอ่ะวิธีสังเกตจะใส่บวกหรือลบให้สังเกตแบบนี้นะครับ รับมากกว่าส่งเป็นลบนะครับกับการส่งมากกว่าก็จะเป็นบวกแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับอ่าที่ใส่ไปนี้นะครับก็คืออ่า รับมากกว่าส่งก็คือเป็นลบนะครับอ่ะกดปุ๊บมันก็จะเป็นหนึ่งห้าสี่ หนึ่งร้อยเห็นไหมครับวิธีตั้งค่า repeater นะครับปิด repeater นะครับมันก็ไม่ยากนะครับปิด repeater ก็กดเมนูครับเมนูอ่านี่นะครับมันมาเมนูที่สิบเอ็ดกดเมนูครับอ่ามันมีบวกเห็นไหมครับ บวกมีลบนะครับมี off นะครับนี่ครับอ่ามีบวกมีลบมี off นะครับอ่า ปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมถ้าใส่บวกนะครับถ้าสมมติว่าถ้าใส่บวกความถี่มันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะไม่ลงตัวนะครับอ่ากดปุ๊บเห็นไหมครับความถี่จะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมครับเออนะครับ อ่าทีนี้เราจะปิด ปิดก็กดเมนู อ่ากดเมนูอีกทีนึงครับกดลูกศรขึ้นอ่ากดลูกศรขึ้นให้เป็น off แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูปุ๊บอ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมา เห็นไหมครับเครื่องหมายบวกลบหายก็เป็นช่องปกติครับปุ๊บอ่าหนึ่งห้าสี่เจ็ดร้อยปกตินะครับเห็นไหมหนึ่งห้าสี่เจ็ดร้อยปกติ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ